จังซี่แหละมันจะดี สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์ การเกษตรครับ พอดีระหว่างที่ผมรอรถบรรทุกเขาดึงกันเนี่ย มันมาดึงกันนะครับ มาเจอชาวนาที่เขาใช้วิธีการเกี่ยวแบบดั้งเดิม ก็คือใช้คนเกี่ยวนะครับ นี่คือดั้งเดิมเลยนะครับ นี่แบบเดิมๆ เลย ส่วนรถเราก็เกี่ยวอยู่ฝั่งโน้นนะครับ บรรยากาศร้อนครับ เกี่ยวเสร็จแล้วก็จะต้องมามัด มัดแล้วก็มีรถมาสี แจ็คสิตีเอาคือว่าเอารถมาสีเกาะ อ๋อ รถนวดเท่านี้นะ เขาจะใช้รถนวดนะครับ รถนวดหรือรถสีนั่นแหละ อ๋อ เขาเอิ้นต้นสโหนเนาะ มันรกนะครับ ยัง มื้อนั้นก็จังซี่ล่ะพ่อ ไปใส่ของน้าพามแหม จนว่ามันสิพังรถเกี่ยว <laughs> เลยเซาดอก บ่เข้าไปเอาดอก โอ้ย บอกว่า โอ้ย บ่ ครับ คือหญ้ามันเยอะครับ เจ้าของนาก็อยากให้เราเข้าไปเกี่ยว แต่ว่าปัญหาก็คือมันติดคอ มันเหนียวเลยหญ้าประเภทเนี้ย เพิ่นให้ลงบูลงไปไสล่ะว่าเขาอยู่ไส มันมีแต่ต้นสโหนออดหลอด ก็เลยเซามื้อนั้น ของน้าพาม นี่ครับ ก็คือวิธีการเกี่ยวเลย แบบเดิมๆ นี่แหละครับ คือเกี่ยวแบบนี้คือได้ข้าวเยอะ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยหล่นเหมือนรถเกี่ยว แต่ว่าขั้นตอนจะเยอะนะครับ ขั้นตอนจะเยอะ เกี่ยวเสร็จแล้วก็ต้องมามัด มัดเสร็จก็ต้องเอาขึ้นเก็บ ภาษาอีสานคือการท่อนก็คือการเก็บนั่นแหละครับ ครับ เก็บใส่รถไถนาเดินตาม แล้วก็เอาขึ้นไปวางบนลาน จากนั้นก็รอรถสีมาสี ก็สนุกอีกแบบครับ ได้กินลาบเป็ดนำเด้ ลาบไก่ต้มไก่ เจ้าของนาก็จะเลี้ยงนะครับ น่าจะประมาณนี้ หลายคลิปแล้วนะครับ ที่ผมคลิปครั้งก่อนก็ไปเจอไอ้คนเกี่ยวนะครับ ผมก็จะนำมาให้ดูแล้วก็เปรียบเทียบ เราฆ่ากินหมดแล้ว ของเฮาก็ได้ไก่งวง